สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องอสมของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เราไปฟังกันเลยครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกันในช่วงบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ แดดเพิ่งออกมาเมื่อ ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนเพิ่งหยุดไปนะ อากาศสบายๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่มาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่จะมาพูดถึงนะครับก็คือ เรื่องของ บัตรสมาร์ทอสมนะครับ บัตรสมาร์ทอสมคืออะไรก็คือบัตรประจำตัวอสมของเราที่ออกให้โดยธนาคารธกสเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน เป็นทั้งบัตรประจำตัวอสมเรานะครับ แล้วก็ เป็นทั้งบัตร ATM กดเงิน ในบัญชีอสมนะครับค่าป่วยการของเราออกมาได้ด้วยนะครับ มันก็คือ อันนี้นั่นเองนะครับ บัตรสมาร์ทอสมนะแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับ บางคนก็เรียกบัตรสมาร์ทการ์ดอสมหรือบัตรสมาร์ทอสม เรียกได้ทั้งนั้นนะครับ อธิบายให้เข้าใจนะเดี๋ยวบางคนงงคือบัตรอะไรอีกบัตรสมาร์ทอสมบัตรสมาร์ทอสมก็คือบัตรประจำตัวอสมที่ ธนาคารธกสออกให้ เพราะว่า มันใช้เป็นบัตร ATM ด้วยธนาคารธกสเขาเลยเป็นคนออกให้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ในส่วนของ มีพี่น้องอสมหลายๆท่านนะครับ ที่บัตรหมดอายุ นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้บัตร 3 เดือน 4 เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้บัตรใหม่สักทีก็ยังไม่สามารถไป กดเอาค่าป่วยการออกมาใช้ได้นะครับ แบบนี้จะต้องทำยังไงดีนะเพราะว่าผม ก็ บัตรเพิ่งหมดอายุแล้วเหมือนกันนะครับเพิ่งหมดอายุเมื่อ เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง แต่ ผมได้บัตรแล้วโดยที่ไม่ได้รอนานนะครับ ก็ รอประมาณสัก3 อาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณ ปลายเดือนนะครับเขาก็มีการติดต่อมาให้ไปรับบัตรนะครับ ผมก็ไปรับมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ผมก็ ไป รับบัตร สมาร์ทอสมใบใหม่ มาใช้เรียบร้อยนะครับ แต่บางคนนะครับอสมบางท่านณตอนนี้ผมว่ายังมีหลายๆคนหลายๆท่านนะที่ ยังไม่ได้บัตร จะต้องทำยังไงดีนะครับเขาก็สอบถามมานะ ว่าจะต้องแก้ไขยังไงหรือว่าจะต้องทำยังไงหรือจะต้องไปบอกใคร นะครับ อย่างแรกนะครับถ้าบัตรเราหมดอายุเราห้ามรอนะบางคนรอเขาเรียกบัตรหมดอายุรอเขาเรียก โดยที่ไม่ไปแจ้งโดยที่ไม่ได้ไปแจ้งใครเลย นะครับคุณก็รอต่อไปนะเพราะว่าเขาไม่รู้กับคุณหรอกว่าคุณ บัตรหมดอายุหรือไม่บัตรหมดอายุเพราะคุณไม่ได้ติดต่อใครเลยนะอันนี้คุณก็รอต่อไปคุณรอไปเรื่อยๆคุณรอไป ครบปีคุณก็ไม่ได้นะ คุณต้องเข้าไปแจ้งนะครับ แจ้งใครได้บ้าง อย่างแรกนะครับ แจ้ง กับ เจ้าหน้าที่ที่รพสต.คนที่ ดูแล เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรพสต.ท่านหนึ่งแหละที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หมดเลยนะ ไปแจ้งตรงนั้นนะครับไปแจ้งเขาว่าบัตรเราหมดอายุแล้วนะเนี่ยหมดเดือนนี้แหละ อะไรอย่างนี้นะครับส่วนใครถ้าเกิดว่า มา 3-4 เดือนแล้วยังไม่ได้ ก็ไปแจ้งเขาซะถ้ายังไม่ได้แจ้งนะครับกรณียังไม่ได้แจ้งนะ กรณียังไม่ได้แจ้งพูดถึงกรณียังไม่ได้แจ้งก่อนถ้ายังไม่ได้แจ้งก็ไปแจ้งเขาซะ2แจ้งใครได้อีกในกรณีบัตรหมดอายุ ถ้าเรามีธุระ ไปทำ ธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ธนาคารธกส.เรา ก็ ถือบัตรเก่าด้วยก็ได้ นะครับแล้วก็แจ้งไปที่ธกส.เลย นะ ว่า บัตรเราหมดอายุแล้วนะครับแจ้งที่ธกส.ได้เลยเหมือนกันนะครับแจ้งเขาเลยให้เขารับทราบเดี๋ยวเขาจะได้ดำเนินการ จัดการให้เรียบร้อยนะถ้าไม่แจ้งคุณก็รอต่อไปคุณก็ไม่ได้ใช้บัตรใหม่แน่นอนก็ไม่ได้บัตรใหม่มาแน่นอนเพราะว่าอะไรเขาไม่รับทราบข้อมูลว่าใครบัตรหมดอายุนะครับคุณต้องแจ้งนะอย่างแรกแจ้งที่เจ้าหน้าที่ที่รพสต.ที่เขารับผิดชอบก่อน นะ หรือถ้าไม่แจ้งที่รพสต.คุณ มีธุระไปทำธุรกรรมที่ธนาคารคุณก็ไปแจ้งที่ธนาคารได้เลยเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหาแจ้งจากตรงไหนก็ได้ของผมนี่แจ้งกับ ทางรพสต.นะว่าบัตรผมหมดอายุ นะผมเจอพอดีผมมาดูเอ้าบัตรหมดอายุ <laughs> นะครับ 06/25 เอาแล้วนะก็เลยแจ้งเข้าไป นะครับแจ้งเข้าไปช่วงต้นเดือน นะช่วงต้นเดือนถ้าจำไม่ผิด นะครับก็ปลายเดือนก็เขาก็ส่ง ข้อความมาให้นะว่าทาง ธนาคารธกส.แจ้งรายชื่อมาอสม.คนไหนที่จะต้องไปรับ บัตรสมาร์ทอสม.ใบใหม่นะครับ ส่วน คนที่ แจ้งแล้ว นะครับเคยแจ้งไปแล้ว แจ้งกับเจ้าหน้าที่รพสต.ไปแล้วรับรู้รับเรื่องแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้บัตรมาสักที น่าจะ 3 เดือน 4 เดือนเขาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับควรจะต้องทำยังไงดี ผมแนะนำเป็นแบบนี้นะ ให้ นำ บัตรใบเก่าไปด้วยนะครับ1นำบัตรใบเก่าไปด้วยนะ2นำบัตรประชาชนเราไป3นำ สมุดบัญชีเราไปด้วยนะครับสมุดบัญชีที่ค่าป่วยการเข้านั่นแหละนะ ติดไปด้วยไปที่ธนาคารธกส.เลยอันนี้ไม่ต้องเข้าไปที่รพสต.แล้วนะถ้าคุณเคยได้แจ้งไปแล้วนะ คุณเข้าไปที่ ธนาคารธกส.สาขาที่คุณไปเปิดบัญชีไว้เลย นะครับ และก็เข้าไปยื่นบอกเขาซะ ว่า บัตร สมาร์ทอสม.มาหรือยัง บัตรเก่าหมดอายุไป3 เดือน4 เดือนแล้วยังไม่ได้บัตรใหม่เลย ทำไมไม่มีใครแจ้งไปว่ามารับบัตรใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเขาแบบนี้นะแล้วก็ ยื่นบัตรเก่าให้เขาดูก่อนบัตรที่หมดอายุเผื่อมันมาแล้วแต่ เขาอาจจะส่งรายชื่อติดต่อไปแล้วแต่ ทางรพสต.เขา อาจจะลืมแล้วเขาไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งก็ได้อะไรประมาณนี้มันก็ยังตกหล่นอยู่ที่นั่นแหละที่ธนาคารแหละถ้าเกิดว่าบัตรมาแล้วนะ เอาอย่างที่ผมบอกนะครับทำอย่างที่ผมบอกเตรียมไป3อย่างนะคือบัตรเก่านะบัตรประชาชนตัวเองนะครับในการเปลี่ยนนะครับต้องมีบัตรเก่าบัตรประชาชนเราแล้วก็ สมุดบัญชีนะครับติดไป3อย่างนี้ถ้าใคร3 เดือน4 เดือนแล้วยังไม่ได้ก็ ไปอย่างที่ผมว่าก็คือไปยื่นบัตรเก่านะครับบอกว่าบัตรหมดอายุ มา 3-4 เดือนแล้วรอบัตรใหม่ยังไม่ได้สักที ในกรณีที่แจ้งแล้วนะเดี๋ยวเขาจะถามว่าแจ้งมาหรือยังแจ้งแล้วค่ะแจ้งทางรพสต.อะไรก็แจ้งเข้าไปนะถ้าแจ้งแล้วนะแต่ถ้ายังไม่ได้แจ้งก็ไปแจ้งที่เขาได้เลยนะครับ นะในกรณีที่ยังไม่ได้แจ้งก็อย่างที่ผมอธิบายไปเนาะแจ้งได้ทั้งสองที่ทั้งไหนก็ได้นะครับส่วนคนที่แจ้งแล้วก็ ยังไม่ได้ก็โปรดอย่ารอบางคนรอโอ้3 เดือน4 เดือนทำไมไม่มาที คือปัญหาน้อยๆแค่นี้ ถ้ารู้ว่ามันนานเกินไปอ่ะทำไมไม่เข้าไปถามที่ธนาคารธกส.เลยทำไมคุณจะต้องรอผมไม่เข้าใจ อันนี้ขอบ่นหน่อยนะ เพราะว่าอย่างรอบแรก บัตรผมเนี่ยอย่างรอบแรกนะครับผมที่เป็นอสม.ใหม่ รอบแรกผมก็เอ๊ะเห็นบัตรมันนาน เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้ ผมก็เข้าไปตามนะ เข้าไปตาม แล้วก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบัตรมันตกค้างอยู่เนี่ยบัตรมันมาแล้ว แต่ เขาไม่ได้แจ้งไปที่เราว่าบัตรมาแล้วมารับบัตรได้เลยนะครับอะไรเงี้ย ไปถึงไปบอกเขาว่าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ก็ขอดูบัตรประชาชนนะครับ วันนั้นไม่ได้เอาสมุดบัญชีไปนะ ในรอบแรก ขอดูบัตรประชาชน เขาก็ไปค้นมาบัตรมาแล้ว นะครับก็คือ ยังไม่ได้แจ้งเราไปแค่นั้นเองนะครับอาจจะหาเบอร์โทรเราไม่ได้ หรือไม่ได้แจ้งไปที่รพสตอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่รู้ว่าอยู่สังกัดรพสตไหนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ได้แจ้งเรานะเขาก็ไม่ได้แจ้งเรามา ต้องไปตามเองนะครับต้องไปตามเองนะใครที่ แจ้งเรียบร้อยนะครับช่วงบัตรใหม่แรกๆบัตรหมด อายุช่วงแรกๆหรือบัตรหมดอายุ ช่วงตั้งแต่ต้นปีมาถึง ปลายกลางปีแล้ว4 เดือน 5 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้เนี่ย ให้ตามเอง นะ ถ้ากรณีแจ้งแล้วนะแจ้งแล้วทำอย่างที่ผมบอก ถือบัตรประชาชนไปนะครับเอา บัตรเก่าไปด้วยนะแล้วก็สมุดบัญชีไปด้วยนะเผื่อเขามีปุ๊บถ้าบัตรมันตกค้างอยู่นั้น เราจะได้ รับมาได้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับมาเอาสมุดบัญชี มาเอาบัตรประชาชนหรือมาเอาบัตรเก่าไปนะครับเตรียม3อย่างนี้ไปให้พร้อมในการไปถามสำหรับคนที่3 เดือน 4 เดือนยังไม่ได้นะ เตรียม3อย่างนี้ไปให้พร้อมแล้วก็ไปถามซะเผื่อมันอาจจะตกหล่นอยู่นั่นแหละ นะควรจะต้องถามเองนะครับ นะควรจะต้องกระตือรือร้นเองนะเพราะว่าอะไร ผลประโยชน์มันอยู่กับเรานะครับถ้าคุณไปเขียนเบิกคุณต่อคิวนานบัตรมันใช้กดเงินได้ด้วยกดค่าบริการออกมาได้ด้วยคุณก็ต้อง ตามเห็นมันว่ามันนานผิดปกติ อย่ามา ว่าไม่ทำให้สักทีเขาอาจจะทำมาแล้วแต่เขายังไม่ได้แจ้งคุณมา คุณก็ไปดำเนินการ นะครับสอบถามตามเรื่องเอาได้เขาไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรสักอย่างเขาไม่ได้บอกเลยโอ้ไม่ต้องมาถามถามอะไรถามทำไมเขาไม่ได้บอกนะครับ ถามปุ๊บ เขาก็จัดการให้นะครับ ไม่มีกรณีไปถามไม่ได้ไม่มีนะ ไปยื่นถามเลยนะครับไปยื่นถามได้เลยบัตรเอาบัตรเก่ายื่นนะครับว่าเนี่ยบัตรฉันหมดอายุ4 เดือนแล้วครับ4 เดือนแล้วค่ะแจ้งมาแล้วตั้งแต่วันหมดอายุตอนนี้4 เดือนมาแล้วยังไม่ได้รับบัตรเลย บอกเขาไปเลยนะครับเขาจะได้หาดูให้ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้ทำจริงๆเขาจะได้แจ้งไปให้ทำเพราะว่าตอนเนี้ย มันไม่ได้เป็นล็อตใหญ่ละ มันก็จะได้ไวเหมือนของผมเนี่ยของผมไม่ได้เป็นหมดพร้อมกับคนอื่นๆที่ล็อตใหญ่ๆอ่ะอันนั้นอ่ะหมดพร้อมกันจะใช้เวลานานหน่อย ผมนี่ปลีกย่อยนะครับ หมดปุ๊บไม่เกินเดือนผมก็ได้แล้วเห็นไหม นะผมยังได้ไวเลยไม่เกินเดือนผมยังได้เลยแล้วคุณจะมาบอกว่าไม่ได้แจ้งไป 3-4 เดือนแล้วยังไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ นะครับมันต้องได้มันได้มาแล้วแหละแต่คุณไม่ไปถามไม่ไปท้วงไม่ไปตามเองนะคุณโทษใครไม่ได้อันนี้ต้องโทษตัวคุณเองนะครับต้องโทษตัวคุณเองนะโทษเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าของผมมันไม่ถึงเดือนผมก็ได้และบัตรเนี่ย แต่ คุณปล่อยมา 2-3 เดือนก็ยังไม่ได้เนี่ยโทษตัวเองนะครับอย่าโทษคนอื่นนะครับเพราะว่า มันนานผิดปกติผิดสังเกตคุณจำเป็นต้องไปตามนะไปสอบถามตามเอาแล้วก็เตรียมหลักฐานอย่างที่ผมบอกไปด้วยเผื่อบัตรมันมีมาแล้วจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปเพราะบางคนอะ ระยะทางไม่ได้ไกลอย่างผมเนี่ย กับธนาคารธกส.ของผมก็ไปเป็น เกือบ20โลแล้ว นะถ้าเกิดว่าผมไปถามตัวเปล่าแล้วก็บัตรมาแล้วโอ้เอาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอาเอกสารอะไรไปเลยต้องวิ่งกลับมาแล้วก็วิ่งกลับไปอีกเสียเวลานะครับเตรียม หลักฐานไว้พร้อมนะครับอย่างแรกคือบัตรเก่าอย่างสองคือบัตรประชาชนอย่างที่สามคือสมุดบัญชีนะเตรียมไปให้พร้อมนะครับ แล้วก็ไปลองสอบถามดูเผื่อมันมาแล้วนะแต่เขาไม่ได้แจ้งมาที่ทางรพสต.หรือต้นสังกัดเราเท่านั้นเองนะครับสอบถามดูได้นะไม่ผิดไม่อะไรทั้งสิ้นเขาไม่ได้ว่านะครับสามารถสอบถามได้เลยถ้าเขาหาไม่เจอยังไม่มาเดี๋ยวเขาจะได้แจ้ง ให้จัดการ ทำมานะครับก็ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ที่จะมาพูดคุย มาบอกให้ทราบกันนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปกับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ